อายตานิคสั่งลดแหลก ลุยลดครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี จัดใหญ่ จัดหนัก จัดเต็ม โปรคุ้มที่ 1 ซื้อสินค้าทุกชิ้นลด 20%แต่จะไม่รวมรายการสินค้า 1 แถม 1 นะคะ โปรคุ้มที่ 2 ซื้อสินค้า 1 แถม 1 แต่จะมีรายการสินค้าร่วมรายการทั้งหมด 5 รายการดังนี้ ซื้อสบู่มิกฟุตก้อนใหญ่แถมสบู่มิกฟุตก้อนเล็ก รีนิว White Night Cream ขนาด 10 กรัม Ultra White Serum White Dose Serum Luxury Skin Touch Body Serum เท่านั้นยังไม่พอพิเศษสุดๆ เพียงซื้อสินค้าครบ 5,000 บาท สะสมได้ 3 บิล ในระยะเวลาการจัดโปรโมชั่น รับฟรีกระเป๋า ETC สุดพรีเมียม ถือใส่ครีมกลับบ้านกันแบบเก๋ๆ มีให้เลือกทั้งหมด 4 เฉดสีเลยนะ ระยะเวลาโปรโมชั่น 1-3 สิงหาคม 2567 นี้เท่านั้น ลดกว่านี้ คุ้มกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว สามารถสั่งซื้อได้ที่ศูนย์แฟรนไชส์ไอตานิกทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ